สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มาพบกันอีกคือเก่าครับ บ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal ครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่คอกไก่เด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่ที่คอกไก่นี่ครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ พอดีผมไปเอาไก่มามื้อนี้ ไปซื้อไก่มาจากฟาร์มเขา เอามาลงอีกจักชุดหนึ่ง 20 ตัวครับ ผมลงมาหลาย ลงอีก 20 ตัว เพราะว่ารุ่นนั้นมันเบิดไปแล้ว รุ่นแรกเบิดอายุไปแล้ว ก็เลยเอามาลงใหม่ พอได้กินไข่ เหลือก็ขาย นี่ครับพี่น้อง นี่แหละ อยู่ข้างหลังผมนี่ คอกไก่ของผมก็คือเปิดโล่ง ตอนนี้เปิดโล่ง หน้าแล้งเปิดโล่งให้อากาศมันถ่ายเท พอหน้าฝนผมยังสิหาสแลนมาบัง เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกมันสาดเข้า มันสิชื้นน่ะนะ ตัวนี้เป็นตะแกรงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะแกรงเหล็ก ต้องเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเฮ็ดอย่างดี ตัวนี้ก็กันน้ำสาดเข้า ตัวนี้ตะแกรงอย่างดี เพราะว่าเห็นบ่ข้างในนี่ของผมนี่ แต่ก่อนนี่เป็นตะข่ายพลาสติก แต่ก่อนผมเฮ็ดตะข่ายพลาสติก ปรากฏว่าโดนมือดีมาทำลาย พี่น้องระวังเลย เลี้ยงไก่นี่ มีโจรมาทำลาย คือหมา พี่น้อง หมากัด กัดตัวนี้ครับนี่ กัดตะข่ายพลาสติกเข้ามา เข้าไปกินไก่ผมเบิดเลย เห็นบ่ครับนี่ พี่น้องยังเห็นบ่โบอยู่ มันกัดพลาสติกขาดแล้วมันก็หมุนเข้าไปกินไก่ เข้าไปกินไก่ผมเบิดเลย ผมก็เลยว่าเบิดรุ่นพอดี เกลี้ยงตับเลย ผมก็เลยเฮ็ดใหม่ที่นี่ เฮาก็ล้อมของเฮาใหม่ เพราะว่าบางเทื่อมันควบคุมบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นหมาจรจัด หมาจรจัด พี่น้องต้องระวังให้เด้อ ถ้าบ่ได้เฝ้า บ่มีเวลาเฝ้าต้องระวังเลย เพราะว่าหมาจรจัดนี่อันตราย ของผมนี่เจอมาแล้ว เกลี้ยงคอกเลย ผมก็เลยต้องมาเฮ็ดใหม่ เอาใส่เหล็กแบบอย่างดีครับ นี่คือภายนอก ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในกันครับ ประตูผมก็ยังใส่นี่เลย ประตูก็ต้องใส่กันบ่ให้มันแนมเห็นนำ ไปมาข้างในพี้ครับ ครับพี่น้องเบิ่งข้างใน ตัวนี้ก็คือลงแกบไว้เรียบร้อยแล้วครับ ลงแกบไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมถาดอาหาร ถังน้ำไว้เรียบร้อย พร้อมที่เอาไก่ลง ก่อนสิลงไก่นี่ผมก็ฆ่าเชื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาพ่นก่อน พ่นยาฆ่าเชื้อพวก เพราะว่าไก่รุ่นเก่าบ่ฮู้ว่ามันทิ้งเชื้อหยังไว้แน่นะ เฮาก็พ่นฆ่าเชื้อซะก่อน ฆ่าเชื้อโรงเรือน มันมีน้ำยาฆ่าเชื้อของโรงเรือนอยู่ เฮาก็มาพ่น พ่น พ่น พ่นให้ทั่ว เฮาจึงลงแกบ แต่อันนี้ผมก็เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ <laughs> โตฮ้านไว้ถ้านอน ไว้ถ้าไก่มันขึ้นมาเป็นคอนน่ะนะ เป็นคอน แต่ปกติแล้วก็คือไก่ไข่นี่ก็ถามว่ามันสบายๆ คือบ่มีคอนก็ได้ นอนพื้นก็ได้ พวกนี้บ่ค่อยเรื่องมากปานใด แต่ว่าผมก็ยกขึ้นไว้ เพราะว่ายกเพื่อหน้าฝน เพราะว่าเวลาหน้าฝนนี่ ฝนตกหลายๆนี่ ฝนตกชุกนี่ เขาบอกว่าฝนตกชุก ฝนตกหลายๆมื้อติดต่อกันนี่ น้ำมันจะซึมเข้ามาทางใต้พื้น น้ำมันจะซึมเข้ามา มันจะเฮ็ดให้ตัวแกบนี่แหละเนี่ย ตัวพื้นมันชื้น พี่น้อง พอมันชื้น มันบ่ดีต่อไก่ เพราะว่าไก่ไข่นี่นะครับ ก็อ่อนแอในเรื่องความชื้น กับอากาศหนาว อากาศร้อนนี่ หน้าร้อนยังพอไหว เพราะว่าเฮาเปิดโล่งนี่ อากาศถ่ายเทก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่บ่ค่อยดีปานใด ถ้าชื้น เพราะว่าไก่ส่วนมากจะปอดบวมไว ไก่ไข่ปอดบวม เป็นหวัด ถ้าเป็นทั้งสองอย่างนี่ก็มีผลกระทบ บางเทื่อก็ตาย ถ้าเฮาให้วัคซีนบ่ทันก็ตาย บ่ตายก็คือบ่ไข่ การไข่นี่สะดุดไป ไข่บ่เต็มที่ 20 โต อาจจะไข่อยู่ 10 โตจั่งซี้นะ เอาเป็นว่ามีสะดุดอะ เรื่องการไข่นี่ ไข่บ่ดี ถ้าเพิ่นบ่สบาย สังเกตเอาก็ได้ หน้าฝนนี่ไก่สิมีการจาม มีการจามแป๊ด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 นี่แน่นอนเลย เพราะว่ามันชื้น เพราะว่าโรงเรือนเฮามันชื้น ไก่ก็จะเป็นหวัดง่าย ช่วงหน้าฝนนี่แหละต้องดูแลเป็นพิเศษ ต้องหาวัคซีนมาเสริมภูมิคุ้มกันให้พวกไก่ไข่ครับ นี่แหละผมก็เฮ็ดไว้ เพราะว่า 20 ตัวผมก็เลยบ่เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดแค่ยกพื้นไว้ บ่ให้มันติดดินปานใดนะครับพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ โซนนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้นว่าฮังมัน ไว้ถ้ารองรับให้เพิ่นการไข่เพิ่น นี่ผมก็เฮ็ดไว้เผื่อไว้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมัน ถังน้ำมันเก่า เอามาผ่าเคิ่ง ก็มาวางเรียงไว้ ก็แล้วแต่เขาสิไปเข้าไข่ตรงใดก็ว่ากันไปนะ พวกนี้ก็ต้องเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหมาจรจัดเข้ามานี่ เกลี้ยงคอกเลย บอกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผมก็มาเฮ็ดใหม่เบิดอย่างดีเลย อ่ะ บัดทีนี้สิได้เอาไก่ออกได้ทีนี้ เพราะว่าพร้อมแล้ว ตัวนี้ก็นี่ อาหาร น้ำเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วครับ ไก่เพิ่งไปรับมาจากฟาร์ม ไปรับมาจากฟาร์มเขา เมื่อกี้นี่เพิ่งลงมา <laughs> ยังบ่ได้ออกจากกล่อง กล่องละ 10 โต เพิ่นอัดมากล่องละ 10 โต ใส่กล่องกระดาษมา เอามาแกะกันเลยครับพี่น้อง มาที่นี่ เพราะว่าเอาไปโดนเดียวไก่สิตาย อ่ะครับ บัดทีนี้เอาไก่ออกแล้วบัดทีนี้ครับ นี่ครับ แม่ไก่มีแต่ตัวงามๆ เลยครับนี่ มีแต่ตัวงาม หน้าแดงตรงเลย ไป กล่องละ 10 ตัว 20 ตัวครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็เลี้ยงไว้ประมาณ 1 เดือน 4 สัปดาห์ เขาก็สิออกไข่เฮากินครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไก่สาว เขาเอิ้นว่าไก่สาวพร้อมไข่ ประมาณ 4 สัปดาห์ครับ เลี้ยงไปประมาณ 4 สัปดาห์ เขาก็สิออกไข่เฮา ตอนนี้ก็ให้อาหารไปตามปกติครับ ให้น้ำอาหารไปตามปกติ อาหารก็เช้าแลง ให้สองเวลาครับ ตอนเช้ากับตอนเย็น น้ำก็ควรบ่ขาด เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง ไก่นี่สิมักกินน้ำตลอดทั้งมื้อครับ มื้อนี้ก็บ้านสวนเกษตรแสนสุข ลงไก่ไข่ 20 ตัวครับ วันนี้ 20 ตัว รุ่นใหม่ จะคอยเบิ่งไข่กันต่อไปบัดทีนี้ครับ ว่าเขาจะออกไข่ดีบ่ครับ มื้อนี้มาฝากต้อนพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ